สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับสวัสดีครับคุณอันแน่ออนทัวร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโทษทีสติกเกอร์ติดมือ
ครับ วันนี้เราภารกิจของเราวันนี้คือเดี๋ยวมีคนทักมาเยอะเรื่องวันที่นะเปลี่ยนเปลี่ยนให้
ร้อย
เอฟ ซี ได้เห็นกันมันเปลี่ยนได้ครับ เราไม่ได้ออกแบบเองนะร้านออกแบบให้แล้วเขาก็แก้ให้ละ
เออ
ครับ คือ
อาจจะไม่ตรงอ่ะ
วันนี้เราจะมา vlog กันนี่แหละวันที่ สิบแล้วครับพรุ่งนี้สิบเอ็ดแล้วมะรืนก็เป็นวันงานของเรานะครับวันนี้เราก็จะมาแก้ไขเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมก็จะอัพคลิปเลยนะก็จะมาคุยหลายๆเรื่องครับวันนี้ก่อนจะวันงานครับเรามาดูให้ดูแป๊บแป๊บหนึ่งนี่อ่า
ก็ไม่ตรง
ในเอาในนี่อ่ะ
เดี๋ยว จับก่อน
อ่ะ
เล็งก่อน
อะไรนะอ่ะ
ไม่แน่ใจตรงเปล่าโอ้มันดูยากนะต้องมีคนเล็งศูนย์นะเนี่ย
นี่นี่ เออ
มันเพราะเลขศูนย์ตรงเลยกันเนี่ย
เอาน้ำมาฉีดก่อนไหมเหมือนเขาทำได้ไหม
เอาแบบนั้นเลยนะ
น้ำมาฉีดให้มัน
ไม่เชื่อใจในฝีมือผมใช่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ตรง
โอ้ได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 ้
ไม่ตรงไม่ไอ้นี่มันตรงเลขศูนย์ไม่ตรงอ่ะ ต้องถอยมาอีกอ่ะ
เอากรรไกรตัดออกไหมไอ้ตรงเลขเจ็ดอ่ะ
เออตรงนี้ต้องจับแล้วเนี่ยโอ้
เออออกไม่ได้นะมั้งขาดนะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละเอากรรไกรกัดเอา
จบแล้ว
ปิดเลย
เป็นไงแล้วนะตอนนั้นนะ
ปิดได้เลย
มันไกลๆไงมัน
โอ้
ไอ้เลขเจ็ดได้อยู่ไม่นานนิดเดียว
ได้ได้
ยน
ได้อยู่ได้อยู่ได้ละนี่ครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ให้แน่แก้ไขตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่ก็ปรับบรรยากาศที่สวนครับนวันทะเลเอารถถงรถไถมาเคลียร์พื้นที่หอยให้เรา เนี่ยหมดแล้วครับนี่ก็บรรยากาศตอน ช่วงบ่ายๆนะที่สวนครัวลุงเด่นครับรถเก่ามาเตรียมพร้อม สถานที่เราก็น่าจะเตรียมพร้อมเวทงเวทีเดี๋ยวจะเปลี่ยนเวทีใหม่วันงานนะครับตอนนี้ก็เอาปงเอาป้ายอะไรมาติดกันนี่ครับ เดี๋ยวก็จะใช้ลวดมาดึงสลิงมาดึงดึงแล้วก็จะมีเวทีของนักร้องอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี โต๊ะนี้เดี๋ยวออกจะเอาโต๊ะหมู่บ้านมานะครับแล้วก็ มีโต๊ะมีเก้าอี้มีเต็นท์มาอยู่กวางอยู่ตรงนี้เพราะกลางวันนี้มันจะมีแสงหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าท้องฟ้าวันนี้อากาศดีมากครับวันนี้เราจะมาคุยหลายๆเรื่องเนาะอย่างแรกก็คือเรื่องของผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ในการจัดงาน Meeting ครั้งนี้นะทั้งที่ลุงเด่นกับอาแน่ตั้งใจจะจัดกันเองแต่ว่า ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีน้องๆนะครับมีทีมงานหลายๆท่านที่เขาต้องอยากจะร่วมสนับสนุนนะครับเพราะว่าผมมาคำนวณค่ารายรับรายจ่ายวันนี้ก็เดี๋ยวจะแจกแจงให้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็เริ่มมียูทูบเบอร์นะครับมี แขกหลายท่านที่มาจากต่างจังหวัดก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศสวนครัวลุงเด่นครับ มาแล้วครับแน่มา เป็นยังไงได้อยู่นะเลขเจ็ดเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับเลขเจ็ดครับก็ต้องพูดดังๆหน่อยทดสอบระบบใหม่นะครับก็ จะมาคุยเรื่องงานวันนี้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของผู้สนับสนุนเนาะเป็นสปอนเซอร์ที่ในร่วมในการร่วมจัดงาน Meeting ครัวลุงเด่นกับอันแน่ออนทัวร์นะครับ
ครับ
ที่สวนครัวลุงเด่นแล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอกราบ ขอกราบขออภัยสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะที่ หรือว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านหลายๆคนหรือว่ารุ่นน้องหรือว่าเด็กหรือว่าเพื่อนที่ผมไม่ได้ชวนนะครับบางทีก็ ในเรื่องของเราวันนี้มันเป็นงาน meeting เล็กๆก่อนแล้วก็จะมีทีมงานมาช่วยก็ถือว่าตอนนี้เยอะเกินอ่ะเต็ม <laughs> เต็มด้วย
ไม่จะบอกแล้วตาจะไหล
อ่าครับ อ่า
คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนเหตุผลที่ว่าตอนแรกคือวัตถุประสงค์คือก็ลุงเด่นอยากให้แบบที่เมื่อคืนได้ทราบก็คือแบบว่า
ครับ
ทำที่ด้วยกันมานานก็เลยอยากเขาไม่อยากให้ผมรีบกลับไง
อ่า
หาเรื่องผมอยู่
ก็เห็นว่าด่านก็ยังไม่เปิดอันนี้ก็ยังเดินเดินทัวร์ไหนไม่ได้
แกวางแผนในห้องอยู่เวียงเชียงรุ้งก็เลยจัดการ meeting ขึ้นมาปรากฏว่าจะก็จะเอาแฟนคลับนี่แหละเอากลุ่มน้อยๆสักสามสี่คนจบ
อ่า ครับ ครับ
ไปไปมาก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนก็อยากจะมาคราวนี้คือเพื่อนอะไรก็ทักกันมาเองก็มีอะไรเงี้ยก็มันก็เลยประมาณว่ามันก็เลยเริ่มแล้วอ่าเป็นเป็นสองกลุ่มแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็เราก็พยายามจำกัดคนใช่ป่ะแต่คราวนี้เราก็ต้อง
ครับ
คิดว่าเราสองคนคงทำไม่ได้ไง
ครับครับ
ต้องต้องใช้คนในพื้นที่อ่ะเป็นคนช่วยด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเรื่องเต็นท์อะไรเงี้ยเราก็สองคนไม่ไหวหรอกเรื่องการ
ครับ เต็นท์โต๊ะ
ทำความสะอาดจัดสถานที่โอ้หมดทุกอย่างคือ
เอ่อหลายๆอย่างนะ
ก็ประมาณว่าคนในหมู่บ้านนี่ก็ต้องมีอีกเป็นสิบ
ครับ
ก็เลยก็จะเป็นเป็นเป็นจำนวนคนที่เริ่มเยอะนะครับก็เลยไม่ได้บอกกล่าวหลายๆท่านก็เลยคิดกันอยู่
ครับ
คืออยากจะบอกว่าอยากจะขอโทษจริงๆเลยเพราะว่า
มันเป็นงานแรกด้วย
ใช่ไม่มีความพร้อมคือ
ครับ
เป็นเป็นความคิดที่แบบฉับพลันเออฉับเฉียบแบบปั๊บเอาเลยแล้วผมก็ปากไว
ไวมาก ขับรถมาลงรถคุยกันก็เอาเลยไง
ลุงเด่นเอาเอาผมก็เอาเลยนั่นแหละแล้วก็มัน
ครับ
<laughs> ขยับมาจนถึงวันนี้ยังยังปฏิบัติต่ออยู่
ครับ อ่ะเดี๋ยวจะคุยเรื่องอ่อนี่ผมจะคุยเรื่องรายจ่ายก่อนนะ
เอา
คร่าวๆรายจ่ายคร่าวๆนะครับที่งานนี้คือหนึ่งหมูหัน
อ่าเนี่ยอันเนี้ย
สั่งมาแล้ว
อันเนี้ยเป็นอันเนี้ยคุยลงลึกรายละเอียดได้เลยเพราะว่ามันมันมันชัดเจน
ครับ ครับหมูหันเนี่ยตัวละห้าพันบาทตัวละสี่สี่พันห้านะแต่เขาจะขอค่าชำแหละอยู่ที่เทศเทศบาลขอชำแหละค่าอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาเอาห้าพันบาท
อืม
ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็วัวหันนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนหรือว่าลดราคาให้วัวหันจากร้านวัวหันครันที่ที่ในเมืองนะครับ
ครับ
ตัวละห้าพันห้า ขอลดให้เหลือสามพันห้า
โอ้โหขอบคุณมากเลย
อ่าขอบคุณนะครับร้านวัวหันคันที่
เดี๋ยวลดไปสองพันนะนะ
อ่าลดไปสองพันให้เลยนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายคือเครื่องปั่นไฟ ที่ที่สวนผมเนี่ยมีเครื่องปั่นไฟจริงแต่มันเป็นเล็กมันจะใช้กับเครื่องเสียงไม่ไหวเราก็ต้องไปเช่าเครื่องเสียงมาเอ้ยเช่าเครื่องปั่นไฟมา
ไม่พอ
จาก สามพันห้าร้อย เขาลดให้เหลือ สามพัน
อืม
คือจะใช้รวมค่าน้ำมันรวมค่าขนมาขนกลับทุกอย่างจบอยู่ที่
หมดหมดแล้วใช่ไหมครับสามพัน
สามพันบาทนะครับอ่า
สามพันอ๋อก็ ก็ต่อเรื่อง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 ดนตรีเลย
ครับแล้วก็เรื่องดนตรีนะของพี่เจมส์เชียงใหม่ซาวเนี่ยคือเขามาร่วม ช่วยฟรีเลย
อืม
นะครับแต่เขาก็บอกว่าก็จะมีนักร้อง เพราะว่ามีมีดนตรีมาแต่ก็ไม่มีนักร้องก็ ไม่ entertain อีกเนาะ
คือนักร้อง วี ไอ พี เลย
ครับ
คือเห็นแล้วแบบว่า เขาไม่มาพลาด
ครับครับแต่ว่านักเรื่องค่าดนตรีอะฟรีแต่ว่า
ต้องต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับน้องๆ
เราก็อาจจะมีค่าน้ำใจให้น้องเขา
เออน้ำใจน้องๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ หนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เรื่องของ
ห้องพัก
ดนตรีเขาฟรีแต่ผมอาจจะต้องได้ช่วยเรื่องค่าที่พักเขาสักสองห้องสองคืน
สองคืนด้วยเนี่ยอืม
ครับ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็อยู่ประมาณ สามสี่พันอยู่นะ
น่าจะ
ในในเรื่องของนักร้องกับที่พัก
อาจจะมา เอาประมาณคร่าวๆเลยห้าพัน
อ่าครับ
จบเลยอาจจะมีสักสามคน
จะต้องจะต้องเสียตรงนี้ประมาณสักห้าพันครับ
อืม
แล้วก็ ที่ไปซื้อมาแล้วเมื่อวานที่ไปแมคโครกันมานะไปซื้อที่เป็นลังๆอ่ะเป็นกล่องๆลังๆลังนึงมีสิบสองขวดนั่นแหละซื้อมาเมื่อวานเนี่ยสิบลัง
เออ เออแต่แต่บอกก่อนนะคือจะใช้ในวันงานเป็นหลัก
วันงาน เป็นหลัก
เป็นหลักครับเพราะว่า
น้ำนะครับปลาแซลมอน ป้าย แก้วน้ำทุกอย่างเนี่ย รวมแล้วในใบในใบเสร็จผมผมจดได้หมดเนาะในใบเสร็จนี้
ไม่เป็นไรเอาเอาสรุปไปเลยเรื่องนึงเออ
คร่าวๆเออ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหกบาท
ครับก็
คือตรงนี้หมดไปหมื่นหมื่นสี่ละ
หมื่นสี่กว่าแล้ว
ครับ
ตีไปเนี่ยคือมันแค่แบบยังยังแค่เอามาแค่ส่วนหนึ่งจริงๆมันยังมีจิปาถะอีกมากเลย
ครับ ครับ แล้วก็ค่าบำรุงเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ของหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่งานของหมู่บ้านเนาะมันเป็นงานของส่วนส่วนเอกชนอ่ะเหมือนงานของเราเอง
ครับ เออไม่ใช่งาน
เราก็จะมีค่าบำรุงสถานที่ให้เขาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็เรื่องของคนมากางเต็นท์เอาอีแตนมาขนเต็นท์ขนโต๊ะขนเก้าอี้เนี่ย
หมู่บ้าน
ทำเองก็ไม่ไหวอีกอ่ะก็จะขอทีมงานของเด็กๆอ่ะเขาจะมีค่าจ้างให้เขาทั้งมา
ไม่ไหว
มากางแล้วมาเก็บ พันหนึ่งไม่แพงนะ
ไม่แพง
อ่าพันหนึ่งนะครับแล้วก็
เพราะ มันมันล้นเวลาไง
แล้วก็ในงานเนี่ยจะมีเอ่อกู้ชีพสยามรวมใจนะผมก็จะมีซองให้กู้ชีพสยามรวมใจเขาคือเป็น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 งานที่ดีอ่ะคือเด็กๆคือ ช่วยงานสาธารณะเยอะเลยเราก็จะใส่ซองให้เขาด้วยงานนี้เท่าไหร่เรายังไม่พูดกันเรื่องนี้แต่ว่ามีมีใส่ซองให้ในมูลนิธิที่เขามาช่วยงานนะครับ
เออ ครับ
แล้วก็ก็จะมีค่าน้ำขงน้ำแข็ง เราจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็
ไอ้น้ำแข็งนี่ก็มาอยู่แล้วแหละไอ้พวกเครื่องดื่มไอ้ที่เป็นปัจจัยหลักไอ้ที่พวกน้ำน้ำเปล่าที่น้ำอัดลมเนี่ยมีอยู่แล้ว
อ่า อ่าครับครับ ครับ แล้วก็ วันที่สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยผมอาจจะ พวกหลานผมเนี่ยเขามาช่วยงานเนี่ยเราก็อาจจะมีเอาคนมาช่วยเสิร์ฟด้วยได้ไหมแต่ว่ามีคนแม่บ้านฟรีเยอะนะที่แม่บ้านที่มาทำกับข้าวทำอาหารมีแต่ว่าอยากให้เด็ก เขาเรียกอะไรบ่อยๆนะ
ไอ้
อ่าอะไรบ่อยๆนะ เด็กเด็กเสิร์ฟถ้าเป็นผู้ผู้ชายเนี่ยเรียกอะไรบ่อยๆ
อะไรอะ เบลบอย
เบียวบอยเบียวบอย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป่าแล้ว
เออเออ คือเขาจะมาช่วย
คือว่าคือมันไม่เป็นเป็นเป็นการ์ดอ่ะเป็นเป็นแทนเราอะทำหน้าที่แทนเราอะถ้าสมมติว่าไม่เจอผมกับลุงเด่นสมมติมัวจะไปถ่ายคลิปหรือไปคุยหรือไปรับแขกอยู่อ่ะ
อ่า ครับ ครับ
ยกเรียกน้องๆประมาณสี่คน
อ่าสี่คน
จะมีเสื้อเสื้อทีมงานอยู่
ครับ
นั่นแหละเรียกเรียกหยิบ
ก็จะมีคนคนมาช่วยแบบมายืนบริการเนี่ยใครจะเอาอะไรเพิ่มอะไรขาดก็บอกน้องเขาได้
หยิบจับอะไรได้ นอกเหนือจาก อืม
นี่ผมก็จะ ให้เขามาเป็นเขาเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนใกล้ๆนี่แหละก็จ้างให้วันสามร้อย
อืม
นะ ก็ค่าใช้จ่ายรวมๆตอนนี้นะอันนี้คร่าวๆนะ
อืม
อ๋อแล้วก็จะมี น้ำเงี้ยวอาจจะทำน้ำเงี้ยวหม้อใหญ่ก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่อีกก็ประมาณสัก สองพัน แต่ยังไม่รวมจะทำยำซื้อวุ้นทรงวุ้นเส้นอีกก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดตรงนั้นแต่ยอดคร่าวๆเราตอนนี้อยู่สี่หมื่นสี่หมื่นหนึ่ง นะที่คร่าวๆนะ
เออ
ยังไม่รวมสมมติว่าเครื่องเครื่องดื่มนั้นหมดอีกถ้าไม่มีใครแชร์อีกก็
เออก็นั่นแหละ
ก็เราบวกเอง
นั่นแหละนั่นแหละผมกับโรงเรียนนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้คือเกินมาแล้วแต่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง ฟังอันนี้ดีกว่าฟังอ่าในส่วนของคนที่สนับสนุนมา
ครับ ครับครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคนแรกเลยครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะอยู่แถวจังหวัดระยอง
ครับ
ถ้าบอกชื่อนี่คงมีหลายคนคงจะอ๋อนะ
รู้เลย ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
พี่เขามากนะครับขอบ
ขอบคุณเฮียมากครับจบเลย
ครับ ให้สนับสนุนมา ห้าพัน บาท
เออ
นะครับแล้วก็เฮียโตโต้นครปฐมนะครับโตโต้เฮดเดอร์เทอร์โบที่อำเภอที่นครปฐมเนี่ยช่วยมา สี่พัน บาทนะครับทั้งโรงเรียนกับอันแน่นะครับแล้วก็
ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนที่จังหวัดลำพูนนะครับที่โรงเรียนไปกินก๋วยเตี๋ยวมาน่ะช่วยมาอีก สามพัน บาทนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวซูโม่โคราชนะครับถนนโชคชัยเดชอุดมห่างจากปั๊มปตทหนองบุญมากห้าร้อยเมตรเนี่ยช่วยช่วยมา สามพัน บาทขอบคุณนะครับแต่วันนี้เฮียจะมาด้วย
เดี๋ยว วันนี้คือมาด้วยแล้วก็มี
มีอาหารมาด้วย
มีอาหารมาประมาณว่าที่คุยกันด้วยก็คือมีกบอ่างไงกบยัดไส้แล้วก็พวกอะไรประมาณสามสี่อย่างแล้วก็จะ
ครับครับ ครับ เครื่องดื่มด้วย
เครื่องดื่มก็อีกประมาณหนึ่งจำนวน
ครับ
ก็คือจะเอามาแต่ว่าก็คือวันนี้ก็คือมาแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราผมผมก็อาจจะต้องไปรอดูแลหน่อยอะไรเงี้ยขอบคุณมาก
ครับ ครับครับ สมทบทุนด้วยแล้วก็เอาเครื่องดื่มอาหารมาสมทบด้วยนะ
มาสมทบด้วยเออประมาณนั้นโอ้โหรู้สึกว่าก็ก็โอเคก็พอสมควรเลยแหละขอบคุณมากเลยครับ
ครับ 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 ครับผมครับพี่อะไรนะพี่อะไรนะ
พี่แจ๋วสมิตาอ่า
พี่เจ๋วพี่เจ๋วครับ แล้วก็นี่ เอฟ ซี โรงเรียนน้องโจนะครับน้องโจ เอฟ ซี โรงเรียนจะอยู่ที่อเมริกาคนเวียงปะเป้านี่แหละคนน่าจะเวียงปะเป้าแหละเชียงรายเนี่ยอยู่อเมริกาโอนมาให้ สามพัน บาท
โอ้
ช่วยงานโรงเรียน
ขอบคุณมากเลยครับน้องโจ
ครับขอบคุณน้องโจน้องโจน้องโจนี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็ ร้านอาหารชวนแดกนะครับที่ซอยหงหยกอุทิศให้ตั้งแต่คนแรกๆเลยร้านอาหารชวนแดก
ครับ
ซอยหงหยกอุทิศตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็ให้มา สองพัน บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับครับใครอยู่ภูเก็ตไปแวะชิมดูเนอะอาหารร้านแกนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
เฮียบอสนะครับเฮียบอสช่วยช่วยมา สองพัน บาทเฮียบอสนี่แกเป็นประธานชมรมอนุรักษ์ไม้ไทยนะครับ
อืม
ไม้หายากนี่นะครับอยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์
ครับ
จังหวัดนครปฐมใกล้ๆไปใกล้ๆใกล้ๆบ้านอันแน่ไหม
ใกล้เลย ใกล้มาก
เขาก็ฝากให้โรงเรียนพันหนึ่งนะฝากให้อันแน่พันหนึ่งนะอ่าเฮียเฮียบอสขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียบอสครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ใครอยากได้ไม้ประดับไม้อะไรตกแต่งบ้านแต่งสวนที่มันหายากไหมใกล้จะสูญพันธุ์แล้วที่นั่นมี
ไปเลยจะไปหาผักฮีที่นั่นแหละมีป่ะไม่รู้
มี ครับ แล้วก็ อันนี้ช่อง YouTube นะครับช่องเบียร์ทิพย์กับครัวคุณนกเอี้ยง
เออ
อ่าช่วยมา สองพัน บาท
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าจะมาวันนี้ไม่
มามาพรุ่งนี้
เลื่อนเป็นพรุ่งนี้แล้วเพราะว่าแกน่าจะติดงานที่บ้านอยู่อะไรคงช่วยช่วยอยู่อะไรประมาณ
ครับ ครับ ครับครับก็แล้วก็ช่อง YouTube เหมือนกัน Happy จูจุ๊บลองเข้าไปดูนะ
แฮปปี้
Happy จูจุ๊บเป็นภาษาไทยนะครับ
จูจุ๊บ
Happy จูจุ๊บช่วยมา สองพัน บาท
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับครับ
มาได้ป่ะเนี่ยจุดเนี้ย
ไม่ได้มาด้วย
มาได้นะบอกเขา
ครับครับ แล้วก็พี่ฉันชัยแก้วเสมานะครับเป็น เอฟ ซี โรงเรียนเนี่ยให้มา สองพัน บาทขอบคุณพี่สัญชัยเนาะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็พี่ประเสริฐแดงไผ่ช่วยมา หนึ่งพัน บาทนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ พี่ปุ๋ยไอ้ท็อปนะช่วยค่าโซดงโซดามา หนึ่งพัน บาทพี่ปุ๋ยไอ้ท็อปพี่ปุ๋ยอยู่เชียงใหม่
ครับ
เคยออกคลิปเลยหลายคลิปแล้วช่วยมา หนึ่งพัน บาท
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับไอ้ท็อปขอบคุณครับแล้วก็ พี่สมชายนิยมกุลมอบมาให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นแผงบูชาพระเครื่องอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แผงพระเครื่องนะ
ใช่ครับ
พี่ชมชายนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็บริษัทหลีเป๊ะคอร์เนอร์จังหวัดสตูลนะครับใครอยากจะไปทัวร์ดำน้ำติดต่อแพ็กเกจทัวร์ถ้าบอกมาจากช่องลุงเด่นช่องอันแน่ออนทัวร์มีราคาพิเศษให้นะครับนะสนใจติดต่อคุณต้นคุณขวัญนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า อ่าครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีล่าสุดนี่ก็ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอก เอ เอ็ม เอฟ จัดไส้กรอกมาให้หนึ่งลำรถ
โอ้โหนี่เยอะมากนะ
หนึ่งลำรถแล้วก็มีสาว เอ็ม ซี มาช่วยเชียร์ด้วย
คือ
อร่อยมาก
คือเขาบอกว่าแต่ละงานคือนักร้องกับสาวทีนี้คือคัดแบบว่าตัวตัวแทนของแบบ
ครับ
แหมเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆกับนางงามของอำเภอเป็นแบบว่าดาวมหาลัยมานะ
ครับครับ อ่าใช่ใช่
เท่าที่ฟังมานี่คือ
ครับครับ
ผมจะสัมภาษณ์แบบ present เต็มที่เลย ได้ได้แค่พรุ่งนี้วันเดียววันอื่นเสียสัมภาษณ์ไม่ได้
แล้วแล้วรู้สึกว่านักร้องของพี่พี่
จะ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 เป็นเป็นแอร์โฮสเตส
เป็นแอร์โฮสเตสนะครับ
นี่ถ้า
ดาวมหาลัยครับ
เออแค่นั้นพอจบ
ที่จะอ่าอ่า อันนี้จะจองจะถ่ายคลิปก่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาแย่งผมถ่ายอย่า
เออ ครับ
อย่านะเพิ่งจะจบมาด้วยนะ
ครับแล้วก็พี่หมีเชียงใหม่พี่หมีเชียงใหม่เนี่ยมาหาผมที่สวนน่ะสองครั้งแต่ไม่เจอทริปนี้พี่หมีจะมอบขาวัวให้หนึ่งขาเลยขาแบบสดๆเลย
โอ้
แล้วก็ปาดเราซื้อเครื่องในมาโลสองโลปาดแล้วก็จุกัน
ครับ
นะขอบคุณพี่หมีเชียงใหม่นะครับ
ครับ
สุดยอดเลยพี่หมีนะขอบคุณครับอ่ามีอาหารเครื่องดื่มมาสมทบแหละแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่เจมส์เชียงใหม่ซาวเนี่ยเรื่องของเครื่องเสียง
ขอบคุณมากครับ เออ
แล้วก็แสงสีเสียงมี
คือเดี๋ยวนะคุยกันเรื่องเวทีก่อน
ครับ
มันตัวเนี้ยโรงเรียนบอกให้เดี๋ยวนักร้องจะมาเต้นจะไหวไหมวะเนี่ย
อาโยชิบอกให้ไปเปลี่ยนโต๊ะได้
อ่าแล้วก็คราวเนี้ยบางคืนลองดูแล้วมันส่องไฟโรงเรียนเอาเอาไฟเนี้ยไปส่องมาไอไอป้ายเนี่ยมันสวยมันดูสว่างให้มันขายถ่ายหนังเลยแต่คราวเนี้ย
ครับ ครับ
มันไม่คนมันไม่เห็นหน้านักร้องไงเพราะว่านักร้องเนี่ยผมคัดมาให้จะเอามามืดๆอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ไหมใช่ไหม
พี่ขอให้จัดไฟมาส่อง
ส่องหน้าส่องตาแล้วมีควันมีไดไอซ์เอาให้ด้วย
ไอ้ดูไปจะพอจะพอปั่นให้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชม
ครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้แล้วก็เมื่อกี้มีอีกเจ้าล่าสุดจำได้ไหมผมผมปิ้นไว้เดี๋ยวนี้คุยคุยคุยกับกล้องแป๊บนึง
อ่าอีกเจ้าหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งจะมาสดๆร้อนๆลุงเด่นไปหารายชื่ออยู่นะครับก็น่าจะมาเท่าไหร่ลุงเด่นหนึ่งพันเนาะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทเดี๋ยวเดี๋ยวจะประกาศชื่อให้ฟังนะครับส่วนรายชื่อทั้งหมดที่ได้ในวันนี้ก็ จะทำการปริ้นลงในแผ่นเนี่ย
ไปไปนิ้ว
ป้ายเนี้ยจะเอาเป็นไวนิลเนี่ยจะอยู่เป็นแนวตั้งครับตั้งอยู่ข้างๆนะครับก็ก็จะเห็นหมดแล้วครับว่าเป็นใครมั่งนะครับส่วนป้ายข้างหลังเนี่ย ยังไม่อยากที่จะทำให้มันตึงเพราะว่าลมมาแรงกลัวว่าเดี๋ยวลมแรงปั๊บนะครับวันนี้ยังไม่ใช่งานจริงแล้วป้ายจะขาดเชือกจะขาดหรือว่าห่วงจะขาดมันจะทำให้วันงานลำบากต้องมาซ่อมต้องมาอาจจะมาทำใหม่อย่างเงี้ยมันลำบากก็เลยปล่อยให้มันพลิ้วอย่างนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่าช่วงเวลาหัวค่ำเนี่ยต้องบอกนิดนึงเลยคือ
มันจะขาด โอ้ยผมลืมอ่ะผมไม่ได้เอามาเลย
ลมอ่ะมันจะไม่ค่อยแรงอย่างนี้กลางวันช่วงนี้กำลังแรงกำลังดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยรู้ไหม อ่ะเราเราจะเตรียมเรื่องของไอ้พวกไอ้ยากันยุงไร้เผื่อเผื่อบางคนแพ้พวกเอ่อพวกแมลงสัตว์กัดต่อยพวกมายาหม่องก็จะทำให้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ทุ่งไง ก็คือนั่งนั่งอยู่เดี๋ยวก็ไอ้แมงจีชอนมา <laughs> ถ้าเกิดงานนี้มาจับทอดได้เลย <laughs> ลุงเด่นล่อล่อแมงจีชอนให้ผมทุกคืนเลย
ครัวบ้านทุ่งครัวบ้านทุ่งเปิดเสียงล่อมาครับ
เออ เออนั่นแหละ
แวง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 มา
แมงวันเอ้ยไม่ใช่แมงวันอะไรนะแมงจีชอน
แมจิชอน
พักเดี๋ยวก็ตะขาบ
ไม่มีราคาไม่มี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 
งู <laughs> ไม่มีนะไม่มีไม่มีอันนี้
มีจงอางก็มีอยู่เออไม่ใช่
ถ้า มันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อวานเอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวกลัว
เออไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ลุงเด่นสั่งผมไปจับ
เจองูตัวแค่เนี้ยบอกว่าตัวงูตัวเนี้ย
จะจับมาทอดแล้ว
เจอนู่น
<laughs> ไกลอยู่
ไกล
แต่ว่าไม่ได้ทำมันนะต่างคนต่างไป
และเอ่อ เมื่อกี้พี่คนหนึ่งผมจำไม่ได้ผมปริ้นมาแต่ว่าผมอยู่รถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะดูตอนท้ายคลิปพี่เนี่ยสั่งของผมจะลงรูปให้เต็มๆเลยนะเป็นสปอนเซอร์ยอดยอดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก
อ่า อ่าอ่า สามหมื่นสี่บวกนั้นอีกหนึ่งก็เป็นสามหมื่นห้า
ประมาณสามสามหมื่นห้าพันบาทนะครับแต่ว่ายอดของนี่ก็จะมาอยู่สี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่าแล้ว
นะครับตอนนี้แต่ว่าเครื่องเสียงอะไรมันจะพอเอ้ย
นะครับ
มันบางอย่างมันยังไม่ได้รวมมันยังไม่ได้คิดเพราะยังไม่ถึงวันงาน
ใช่นี่มันอาจจะต้องมีเพิ่มเติมนะครับก็
ครับ ที่เหลือลงเด่นการแน่ก็จะ
นั่นแหละ
นั่นกันนั่นแหละ นะ
ไม่
ครับ
ยืมยืมหน่อย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดีมากนะถ้าไม่มีผู้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนี่ย
ก็ ดึงออกมาหน่อย
โอ้โหเรา
มันจะต้องอย่างนี้ กว่าจะดึงออกมาได้ต้องอย่างนี้มันหนักไงแต่ที่มาก็เลยเบาหน่อย
เบาลงหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี หลายๆท่านจริงๆที่มาร่วมในการสนับสนุนนะครับในงานจัดงาน
ครับ
Meeting ครั้งนี้เราก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการรักษาระยะห่างจะมีเจ้าหน้าที่กู้ชีพเขาเนี่ยมาตรวจวัดไข้แต่ก็จะสนุกเหมือนเดิมก็จะมีกฎตามพรบฉุกเฉินทุกอย่างเราจะทำตามกฎหมายทุกอย่างนะครับงานที่นี่ครับ
ครับ ครับ
ก็
สิ่ง คือเดี๋ยวผมฝากนิดนึงได้ป่ะ
ครับ
คือสิ่งสิ่งอื่นเนี่ยอื่นใดเนี่ยผมคุยกับลุงเด่นแล้วคือจริงๆแล้วนะ
ครับ
ทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยเราอยากจะให้มีความสุขกลับไปแล้วก็ได้ความประทับใจได้รอยยิ้มได้
ครับ อ่าใช่
สิ่งดีๆต่างๆมากมายเลยนะครับก็คือจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็คือจะไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
ครับ
จะพยายามนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่อาหารที่หรูมากอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วก็จะมีอาหารเพิ่มเติมที่มาเพิ่มเติมอันนี้
ครับ
ก็เซตกับทางกลุ่มแม่บ้านที่เขาเป็นคนจัดอาหารบ่อยๆก็คือจะทำจะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่แต่ถ้าสมมุติว่าอะไรไม่ถูกใจไปก็ขออภัยนะตรงนี้ก่อนเลย
ไว้ล่วงหน้าไว้ล่วงหน้าเลย
ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าบางทีเรากลัวเรื่องฝนอย่างเดียวถ้าฝนมานะ
ครับ
ทุกอย่างมันจะสะดุดหมดเลยถ้าตอนนี้ฝนไม่มีเราก็คุยได้แล้วก็ฝนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเสิร์ฟการทำอาหาร
ครับ
การที่จะต้องให้นักร้องมาเต้นเนี่ยคือมันจะ
แต่ว่าต้องใครถ้า
มี
เอฟ ซี ที่ว่าได้รับถ้าเลือกมาเนาะถ้ามาก็ต้อง
เออ
ทำใจไว้นึงนิดนึง
เออแต่ว่ารับรองว่าจะดูแลให้ดีก็
ครับ
ตั้งใจนะครับคือที่แผนแผนแผนผังโต๊ะมาแล้วก็คือโต๊ะจะเป็นโต๊ะไม่ใช่โต๊ะจีนนะเป็นโต๊ะยาวๆจะมีจะมีแขกที่เชิญมาหนึ่งโต๊ะ
โต๊ะไม้แบบแบบหมู่บ้านครับ ครับ
เชิญมาไม่เยอะประมาณไม่เกินสองโต๊ะอะไม่เกินสิบคนอะคือน้อยมากแล้วก็
ครับครับ ครับ ที่เหลือก็ยูทูบเบอร์
เอฟ ซี ผมประมาณแปดท่าน หกหรือแปดท่านลุงลุงเด่นก็ไม่ถึงสิบท่าน ที่เหลือก็จะเป็นยูทูบเบอร์คนที่บ้านแต่คนคนทางบ้านอะไรก็จะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็คือเป็นเจ้าถิ่นนะแต่ก็นั่งอะไรเงี้ยได้ก็อาจจะอยู่คนละโซนก็คือจะแบ่งให้แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็จะมี
ครับครับ ครับครับ คือในเรื่องของ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะมาอยู่แต่เขาเราจะให้คำตอบวันนี้มันก็แต่มันครบมันเต็มแล้วนะแต่เราจะรอให้คำตอบวันนี้
อืม
วันนี้ด้วยวันนี้
เดี๋ยวผมไปนั่งดูในคอมเมนต์
ครับ
ก็มีหลายคนอยากมา
ครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะเออวันที่เราสุ่มจับฉลากก็จะมีรายชื่ออยู่แล้วเออก็คือทุกคนมาเนี่ย
ครับ
ถามมาได้มามาได้แต่ครั้นี้ยมันจะไม่สะดวกแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่สุ่มมาก่อนเนี่ยก็ ก็จะ ก็จะแบบให้เครดิตที่นั่งไว้ก่อนอะไรเงี้ยเหมือนจะจองโต๊ะให้ก่อนต้องต้องบอกก่อน
ครับครับ ตอนนี้เพราะมันก็จะมีมันก็จะมีทั้งของคนในชุมชนและคนที่ที่ที่ผมรู้จักที่สนิทอะไรบ้างมันก็มีมามันก็มันก็มันพอคือตอนนี้มันเกินเกินที่เราคิดไว้อะ
เออ ผู้ใหญ่อะไร ก็ที่เราคิดแล้วประมาณเอาก็ตรงๆนะ
ครับ
ตอนแรกเราตั้งตั้งเป้าสามสิบตอนนี้มีประมาณนับคร่าวๆมีถึงห้าสิบ
ห้าสิบประมาณสี่ห้าสิบคนแล้วตอนนี้
มันมัน ห้าสิบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจะจะยังไงอีกอ่ะก็คือต้องบอกก่อนนะอาจจะไม่เอ่อจะไม่อาจจะออกมาไม่สะดวกต่อต่อคนที่มามาโดยที่ไม่ได้แจ้งก่อนอันนี้คือบอกก่อนเลย
ครับ ใช่ใช่ คือใช่ใช่คือห้องน้ำมันก็นี่ก็มีมีแค่ห้องเดียวเองที่ที่สวนเนาะผมก็ไม่ได้กะจะรับคนได้เยอะขนาดนี้ไง
อืม
ครับ
แล้วก็ห้องพักเนี่ยก็ นะ
ห้องพักก็เต็มนะครับ
อืมบางคนก็เริ่มว่า
ถ้ามาเขาอยากจะให้ เอฟ ซี ที่ได้รับการจับฉลากมาจริงๆก็อาจจะมานอนเต็นท์นอนสวนนอนแถวนี้ได้มันก็แต่ว่าถ้ามาเยอะกว่านี้มันก็มันก็มารองรับไม่ไหว
เออ แต่ว่ามันก็มีอยู่ในโซนนอกแต่ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่ามันมันก็ออกไปไกลหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้า
ครับ แต่ว่าที่ที่ว่าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยเขาพร้อมมาละเขาพร้อมที่จะ
เออเขาเตรียมตัวมาแล้วเออ
อ่าเขาเตรียมตัวมาหมดแล้วเขาเตรียมตัวที่จะอ่า มาพักที่นี่เลยผมผมไม่อยากไม่อยากจะให้เขาออกไปจากที่นี่แล้วถ้ามาคือมันอันตรายในการขับรถขับลา
เออ เดี๋ยวเราจะ confirm กับ เอฟ ซี ที่จับฉลากได้อีกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับในในวัน
ครับครับ
ก่อนจะเริ่มงานอาจจะพรุ่งนี้แหละเดี๋ยว confirm ไปก็ไม่ไม่เยอะครับ
วันวันนี้พรุ่งนี้แหละ ครับ
เอฟ ซี เพราะว่ายูทูบเบอร์เนี่ยมาไงก็มาได้คนที่ไงก็ไม่ได้มาได้ยังแขก วี พี เดี๋ยวก็ confirm ไปก็จบแล้วไม่ไม่ยากก็คือจะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสองสองกลุ่มนี้นะครับเป็นหลักเพราะว่า
ครับ ครับ
กลัวจะไม่สะดวกเท่านั้นเองนะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคเนาะ
ครับก็เป็นการ vlog สั้นๆนะก็
อ่า
หลังจากพรุ่งนี้ไปก็จะเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าจะมียูทูบเบอร์มาอีกหลายช่องก็จะให้เขาเปลี่ยนกันถ่ายคลิปเปลี่ยนกันถ่ายทำกันไปจะได้ดูดูตามตามช่องช่องกันไปนะครับว่าเป็นแบบไหนก็
ดูเอา ดูคอนเทนต์ไป ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก เอฟ ซี นะครับที่ให้กำลังใจมาโอ้โหตั้งแต่วันแรกเลย
ขอรอลุ้นกันอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า ผิดพลาดประการใดหรือว่า
ออกตัวก่อนเลย
อ่าก็ขอกราบขออภัยมาล่วงหน้าด้วยนะครับครับครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้ถ้าสมมติเรา
ครับ ครับ
เอ่อเป็นพี่เป็นป้าหรืออะไรที่ผมยังไม่ได้ทักไปเนี่ยก็ขอขอโทษขออภัยจริงแต่ว่าใครอยากมาเที่ยวสวนลุงเด่นเนี่ยถ้าไม่หลังจากงานจัดงานเนี่ยวันหลังอ่ะถ้ามานี่ก็ทักมาได้นะครับทัก inbox มาเหมือนเดิมก็มาเที่ยวมาอะไรได้
ใช่ครับ มาได้ อืม
ก็เหมือนบางที เอฟ ซี เขาก็มาหาตลอดอ่ะ
ครับ
ถ้าผมอยู่ก็คุยกันกินข้าวกันอะไรกันถ้าผมเดินทางก็ ก็ต้องมาช่วงที่ผมอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
งานนี้มันก็จะจัดตรงนี้พอดีอ่ะมันพอดีละจังหวะของคนที่มาเที่ยวงานนะ
นะครับ
ครับ แล้วก็เรื่อง คือว่าเราจะจัดโต๊ะมันแค่ได้สี่แถวเองตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยมันจะได้ประมาณสี่แถวเองมันก็จะคนห้าสิบคนก็เต็มนะ
คือ คือ ต้องบอกว่า คือ บอกก่อนนะครับว่ากลัวกลัวฝนตกแล้วรองรับไม่ได้ไงกลัวกลัวมันไม่มันไม่มันไม่มันเอาไม่อยู่อ่ะก็เลย
อ่า ถ้ามันตกหนักนี่มันแฉะแล้วรถไม่ใช่โฟนี่ติดเลยนะ
ใช่แล้วก็คนเนี่ยจะหลบทันไหมอะไรเงี้ยคือคือตั้งใจไว้ไว้ว่าคือคนในจำนวนเนี้ยก็คือต้องมาอยู่แล้วก็ห่วงทุกเรื่องแหละที่ที่เขาเขาเป็นห่วงกันเรื่อง
ครับครับ ครับ
โควิดเรื่องอะไรเราห่วงหมดแหละแต่ก็นั่นคือเราก็อยากจะรองรับให้มันแบบโอเคให้
ครับครับ
cover ทั้งหมดเลย
ครับ
ถ้าไม่ cover แล้วมันจะ
ใช่ไหมเขาเขาก็มาไกลได้บางคนมาจากจังหวัดตากนั่นน่ะ
มา ใช่ใช่ ใช่
มาจากเลยจังหวัดตากนั่นน่ะแม่สอดก็มาจากแม่สอดก็มี
โคราชอะไรก็มีอะไรเงี้ยเออ
ครับมาจากโคราชก็มี
เงี้ยอืมนะ
ก็ต้องดูแล เอฟ ซี ที่เขามาที่ที่จับสลากได้แล้วมาให้ดีที่สุดด้วย
อืม ครับ
ครับ อ่ะ
ไปนะ
ถึงจะมาไปละไปละเดี๋ยว
พรุ่งพรุ่ง
ไปเดี๋ยวจะเคลียร์แล้วนะ
พรุ่งนี้อาจจะมีเวลาให้โรงเรียนตอนเช้าถ้าก็ยังไม่ยังสมมติว่าเขายังไม่ตื่นเขายังไม่มาก็ได้อยู่แต่ถ้าเย็นเนี่ยถ้าทางจะลำบากแล้ว
ครับครับ คือตอนเย็นเนี่ยนั่งกันสามสี่โมงหลายเจ้าแล้วครับเนี่ย
อืมถ้ามาเช้าอยู่ก็ได้ได้พรุ่งนี้น่าจะได้สักวันนะของโรงเรียนนะนะ
จริงๆหลายเจ้าครับ ครับครับ อ่า
โอเคนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะลงตอนนี้เลยนะครับคลิปนะนะ
โอเคครับไปไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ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  อ้าว ลุยเตรียมตัวลุยเป็นยังไงชาร์จแบตตัวเองไว้เยอะหรือยังอันให้ออนทัวร์
เต็มที่แล้ว
ฮะ ชาร์จแบตพลังงานตัวเองได้เต็มที่แล้วนะ
ตาจะลอย ดูตาดิ
ไหน
<laughs> เหมือนคนไม่ได้ตื่นเอ้ยเหมือนคนไม่ได้นอน <laughs> อย่าบอกว่าได้ตื่นเลย
บอกว่าให้เลิกจากสวนครัวแล้วให้กลับที่พักเลยทำไมต้องต่อ
ไม่มีหรอกลุงเด่นโหลุงเด่นก็เอาข่าวข่าวอะไรมาเนี่ยผมยังไม่รู้จักเชียงลุงทอกลุงเด่นเลย
ฮะ เอ๊ะ บอกว่าให้เลิกนี่อย่าอย่าไปต่อนะอย่าไปต่อนะไมฟงไมเฟนท็อปเรดี้ไม่ต้องไปแล้วนะ
ไม่มีครับ โอ้โหลุงเด่นโทรมาชวนผมผมก็บอกคนจะนอนจะนอนผมก็ไม่ได้นอนสักทีผมก็จะปิดก็อันแน่มาหรือยังโอ้ผมไม่ไหวผมก็พูดอย่างนี้ในโทรศัพท์ไม่ฟังเลย
เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นะครับเอาหนึ่งสองเอาพูดเล่น
เล่น
เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวก็เมื่อคืนก็ดักกันอยู่ตรงนี้ครับคืนนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำความสะอาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็อัพคลิปเป็นเพื่อนให้เห็นกันเลยนะครับ
สวัสดีครับไปอีกรอบแล้วนะไปแล้วครับ
ขอบคุณเพจกูหมักมึงทอดปากเป็ดปรุงรสเด็ดนะครับสนับสนุนงานนี้มา หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ปากเป็ดเด็ดๆเลยครับสั่งชิมดูกันได้นะครับ ไปแล้วครับขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีนะครับป้ายโรงเรียนเปลี่ยนวันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ